หมูกระทะบุฟเฟ่หัวละร้อยหกเก้ายังมีอยู่จริงค่ะ ชื่อร้านว่าบงกชบุฟเฟ่หมูกระทะนะคะ อยู่ที่พัทยา ที่เรามาติดใจร้านเนี้ยหนึ่งเลยก็คือราคา อย่างที่สองก็คือฉัน love หมูนุ่มร้านนี้มาก ไปดูลายอาหารกันดีกว่า หมูหมักไก่หมักเอยอะไรเอยมีพี่ และนี่คือสิ่งที่ฉันตกหลุมรักค่ะเจ้าหมูนุ่ม บอกเลยว่าเป็นทีเด็ดของร้านนี้ ไปแอบสืบมาพี่เจ้าของร้านบอกว่าใช้หมูนุ่มของ SuperChef หมูสามชั้นก็มีค่ะมันกับเนื้อแทรกกันอย่างพอดิบพอดี แล้วในราคาเนี้ยมีทะเลด้วยนะจ๊ะกั้งตัวเบ้อเร่อเลย เครื่องในตับไตไส้พุงหมูมาหมดในส่วนของโซนผักนั้นเขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำผักร้านนี้ก็คืองามเวอร์ของทางเล่นก็มีเป็นพวกของทงของทอดยำเส้นแก้วหมูยอก็มี และที่ว้าวมากก็คือมีหอยแมงภู่นึ่งด้วยค่ะ แล้วเขาก็มี station ให้เราไปโชว์ลีลาควงครกควงสากตำส้มตำด้วยนะจ๊ะ น้ำจิ้มมี สาม แบบสุกี้ซีฟู้ดหมูกระทะ หลังจากที่ไปรวบรวมวัตถุดิบมามากพอแล้วเราก็มาเริ่มกินกันเลยดีกว่า สิ่งแรกที่จะทำเสมอในการมากินร้านนี้ก็คือย่างหมูนุ่มค่ะ หมูนุ่มก็คือแผ่นใหญ่มาก รู้เลยนะคะว่าเขาใช้หมูคุณภาพดี เอามาจิ้มกินกับน้ำจิ้มหมูกระทะนะรสมากสำหรับหมูนุ่มก็คือฉันนี่เดินไปตักแล้วตักอีก และนี่คือสูตรลับเพิ่มความอร่อยให้กับหมูนุ่ม เอาหมูนุ่มมาตอกใส่ไข่แบบนี้ แล้วก็เอามาลวกในช่องน้ำซุปความหมูนุ่มๆที่มีไข่เคลือบอยู่คือที่สุด คือใครที่ตามไปร้านเนี้ยอยากให้ลองกินหมูนุ่มนะมันอร่อยจริง แกคือหมูกระทะร้านเนี้ยมันคุ้มมากๆ มีให้เลือกกินหลายอย่าง แล้วไฟก็คือมีความร้อนแรง ย่างหมูสามชั้นได้กรอบเกรียมเร็วสะใจสุดๆ แล้วอยากจะบอกว่าในราคาเนี้ยไม่กำจัดเวลาด้วยนะจ๊ะ ก็คือนั่งกินไปยาวๆเลยค่ะ ตั้งแต่สี่โมงจนถึงตีห้านี่แล้วเขามีหอยนางรมสดให้เรากินด้วยนะขอแอบบอกสูตรลับในการกินน้ำจิ้มร้านนี้นิดนึงนะคะ คือต้องเอาน้ำจิ้มหมูกระทะกับน้ำจิ้มสุกี้อะมาผสมกัน รสชาติก็คือจะนัวแซ่บลงตัวมาก ในส่วนของหอยแมงภู่นึ่งนั้นพี่แบงก์ก็รูดหอยออกจากฝาแบบนี้เลยค่ะ ยังค่ะยังไม่หมดกินอิ่มของคาวแล้วไปต่อของหวานด้วย จะมีเป็นไอศครีมกับน้ำแข็งใสนะคะ อิ่มแล้วจ้าจ่ายตังค์แล้วก็ไหว้พระพิฆเนศกลับบ้านได้ฝากกดไลค์กด save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วตามไปกินได้เลยนะคะ แกร้านนี้อร่อยจริงโดยเฉพาะหมูนุ่มดีเวอร์พิกัดใต้คอมเมนต์